สวัสดีค่ะวันนี้นะคะมาพบกับช่องพระบ้านขายถูกกันอีกแล้วนะคะก่อนอื่นเลยนะคะก่อนที่เราจะมารับชมคลิปกันนะคะก็อยากจะขอขอบคุณนะคะทุกท่านเลยนะคะและพี่ๆทุกคนนะคะที่อุดหนุนเช่าพระหนูไปทุกคลิปเลยนะคะเดี๋ยวหนูนะคะจะนำพระดีๆนะคะมานำเสนอพี่ๆอีกนะคะช่องของเรานะคะไม่มีเก็บเงินปลายทางนะคะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะเดี๋ยวเราไปเริ่มรับชมคลิปกันเลยค่ะ องค์แรกนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อผางวัดอุดมคงคาคีรีเขตจังหวัดขอนแก่นที่ระลึกสร้างพระอุโบสถ วัด รามพงศาวาสองค์นี้ขอที่สามร้อยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นพระหลวงพ่อทวด หลวงพ่อทาบวัดกระบกขึ้นพึ่งจังหวัดระยององค์นี้ขอที่สามร้อยนะคะ หลังยันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นพระปิดตาเนื้อผงวัดปราสาท องค์นี้ขอที่ห้าร้อยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นหลวงปู่สุข พิธี วัดปราสาทบุญญาวาสกรุงเทพ เนื้อเทาองค์นี้ขอที่สามร้อยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น พระของขวัญ หลวงปู่ทวดเนื้อว่าน วัดห้วยมงคล จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ องค์นี้นะคะพี่ขอที่สองร้อยห้าสิบนะคะ สวยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น เหรียญ เซียนแปะโลงสี รุ่น บ่วงซื่อเฮง วัดศาลเจ้าจังหวัดปทุมธานี เป็นเนื้อสามกษัตริย์นะคะสวยนะคะ องค์นี้นะคะพี่ขอที่ห้าร้อยนะคะ ต่อโค้ดนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อทองวัดเขาตะเคราจังหวัดเพชรบุรี องค์นี้ขอที่สองร้อยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น เหรียญหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์จังหวัดสระบุรีปีสองห้าห้าแปดเป็นเนื้อกระไหลทอง โค้ดหมายเลขสี่ห้าสองศูนย์หก องค์นี้นะคะขอที่ห้าร้อยนะคะ สวยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น เหรียญ นารายณ์ทรงครุฑรุ่นแรก หลวงพ่อสมชาย วัดหนองน้อย จานยันนะคะตอกโค้ด องค์นี้นะคะพี่ขอที่สามร้อยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น พระสมเด็จ วัดระฆังเนื้อแตกลายงาปีสี่แปด พิมพ์เจดีรุ่น มหามงคล สวยนะคะกล่องเดิมจากวัด องค์นี้นะคะพี่ขอที่ หนึ่งพัน นะคะ หลังปั๊มตาระฆังนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญรูปเหมือนรุ่นแรกเสาห้าเป็นเนื้อเงินนะคะพี่พระอาจารย์พรสิทธิ์วัดสว่างอารมณ์จังหวัดเชียงใหม่ปีสองห้าห้าสาม ตอกโค้ดหมายเลขเจ็ดศูนย์นะคะ องค์นี้ขอที่ สามพัน นะคะ สวยมากเลยนะคะพี่เป็นเนื้อเงินนะคะ เลี่ยมกรอบพลาสติกพร้อมใช้เลยนะคะ น่าบูชามากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น เหรียญเสมาหัวเสือรุ่นพยัคฆ์แสนพันล้านหลวงปู่แสน วัดบ้านหนองจิกปีสองห้าหกสอง เป็นเนื้อลงยาสวยมากเลยนะคะตอกโค้ดกล่องเดิม องค์นี้นะคะพี่ขอที่สามร้อยนะคะ สวยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น เหรียญหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์จังหวัดสระบุรีรุ่น ธงชัยรวยพันล้านปีสองห้าหกสี่สวยมากเลยนะคะพี่ตอกหมายเลขสองหกหนึ่งหกกล่องเดิม องค์นี้นะคะพี่ขอที่ เจ็ดร้อยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช มหาปราบ หลวงพ่อรวยวัดตะโก ปลุกเสกเดี่ยว ปีสองห้าห้าเจ็ด ตอกโค้ดและหมายเลขกล่องเดิม องค์นี้ขอที่สี่ร้อยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ มาในกล่องกำมะหยี่สีแดงนะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญ เอ็ม สิบหก รุ่นแรก หลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองจังหวัดสิงห์บุรี กล่องเดิมสีแดงนะคะ เป็นกล่องกำมะหยี่นะคะ พี่สวยมาก องค์นี้ขอที่ สี่ร้อยห้าสิบ นะคะ เหรียญสวยนะคะ เลี่ยมกรอบพร้อมห้อยเลยนะคะ หรือจะซื้อเป็นของขวัญก็ได้นะคะ สวยมากเลยนะคะ สี่ร้อยห้าสิบ นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะ พี่องค์นี้นะคะ มาในกล่องกำมะหยี่สีแดงนะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญลงยารุ่นปลดหนี้หลวงปู่นิ่ม โชติธัมโม วัดพุทธมงคล จังหวัดสุพรรณบุรีปีสองห้าหกหก กล่องกำมะหยี่สีแดงเดิมๆเลยนะคะ องค์นี้ขอที่สี่ร้อยนะคะ ตอกโค้ดและหมายเลขนะคะ สวยมากเลยนะคะเดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะ พี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะ พี่เป็นพระศิวลี มหาลาภ โภคทรัพย์ สี่ปี หลวงพ่อพูน ละสังขาร เป็นเนื้อเงินนะคะพี่พระครูประหลัดสิทธิวัฒน์ วัดไผ่ล้อม จังหวัดนครปฐมปีสองห้าห้าสอง องค์นี้นะคะ พี่ขอที่พันสี่นะคะ เป็นเนื้อเงินนะคะ สวยมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น เหรียญ เสมาประกบหลวงพ่อทวดรุ่นพึ่งบุญบารมีพ่อท่านเขียววัดห้วยเงาะจังหวัดปัตตานีปีสองห้าห้าสี่ ตอกโค้ดและหมายเลขนะคะองค์นี้นะคะพี่ขอที่สามร้อยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น เหรียญเซียนแปะลงสี เป็นเหรียญหน้ายักษ์นะคะพี่ ท่านอาจารย์โง่กิมโคยวัดศาลเจ้าพิธีปลุกเสกวัดมะขามจังหวัดปทุมธานีรุ่นมงคลเศรษฐีบารมีฟ้าประทานปีสองห้าห้าหกนะคะสวยมากเลยนะคะ องค์นี้นะคะพี่ขอที่ห้าร้อยห้าสิบนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น เหรียญ รุ่น โชคดีเซียนแปะลงสีอาจารย์โง่กิมโคยวัดมะขามจังหวัดปทุมธานีปีสองห้าหกหก องค์นี้ขอที่ห้าร้อยนะคะ สวยมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น เหรียญหล่อ หลังเต่าหลวงปู่ทวดวัดช้างให้รุ่นเสาห้าปีสองห้าสี่สามสวยมากเลยนะคะองค์นี้นะคะพี่ขอที่สองร้อยห้าสิบนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น พระนาคปกเหรียญร่ำรวยเงินทองหลวงพ่อทองวัดบ้านไร่จังหวัดนครราชสีมาปีสองห้าหกห้าเป็นหน้าปากกาซาตินพื้นแดงพญานาคแดงนะคะ สวยมากเลยนะคะ องค์นี้นะคะพี่ขอที่แปดร้อยนะคะ ห้ามพลาดเลยนะคะพี่สวยมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น เหรียญเสมารุ่นบารมีไพศาลมูลนิธิสมพันธ์คงจังหวัดสุพรรณบุรีปีสองห้าห้าแปด ขัวตาคงวัดแค สร้างหอสวดมนต์สวยมากเลยนะคะกล่องนี้นะคะพี่ขอที่หกร้อยห้าสิบนะคะ สวยมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญเบญจอรหันต์คงกระพันความดีบารมีห้าสิบเก้า เป็นเนื้อสำริดผล ชุดกรรมการ ผลงานพุทธศิลป์โดยอาจารย์สันติ พิเชษชัยกุลสวยมากเลยนะคะกล่องนี้ขอที่พันสองนะคะ พันสองนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็นพระเทวราชโพธิสัตว์จตุคามรามเทพรุ่น โคเศรษฐีปีสองห้าสี่เก้าสมทบทุนสร้างอุโบสถวัดโพแก้วประสิทธิ์ มหาพิธีพุทธา เทวาภิเษก ณ ศาลหลักเมือง นครศรีธรรมราช กล่องเดิมนะคะพี่ กรรมการปัดทองเงินนาค องค์นี้ขอที่ หนึ่งพัน นะคะ สวยมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะ พี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะ พี่เป็นพระเทวราชโพธิสัตว์จตุคามรามเทพรุ่น โคตรมหาเศรษฐีปี ห้าสิบ สมทบทุนสร้างอุโบสถ วัดปียาราม มหาพิธีพุทธาเทวาภิเษก ณ วัดพระธาตุวรวิหาร จังหวัดนครศรีธรรมราชปี สองห้าห้าศูนย์ สวยมากเลยนะคะ พี่มีสององค์ องค์ละแปดร้อยนะคะ เนื้อสวยมากเลยนะคะ ขอดูรูปภาพเพิ่มเติมได้นะคะ แล้วก็อีกองค์หนึ่งนะคะ สวยทั้งสององค์เลยนะคะพี่ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะ พี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะ พี่เป็นหลวงพ่อโสธรรุ่นทองประธาน พิธีพุทธาภิเษก ณ พระอุโบสถหลังใหม่ วัดโสธรวรารามวรวิหาร จัดสร้างโดยสมาคมชาวฉะเชิงเทรา ผสมมวลสารทองคำจากองค์หลวงพ่อ องค์นี้นะคะ พี่ขอที่สามร้อยนะคะ สวยมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะ พี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะ พี่เป็นจตุคาม หลวงพ่อเพี้ยน ฝังตะกรุดทองคำสามดอก ฝังพลอย วัดเกินกฐินจังหวัดลพบุรีพร้อมกล่องนะคะ องค์นี้นะคะ พี่ขอที่ห้าร้อยนะคะ สวยมากเลยนะคะ ถ้าพี่ๆคนไหนนะคะสนใจพระชุดนี้สามารถติดต่อได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สาม สอง เก้า เจ็ด หนึ่ง สอง ศูนย์ หนึ่ง ได้เลยนะคะหรือแอดไลน์ได้ที่ ศูนย์ แปด สาม สอง เก้า เจ็ด หนึ่ง สอง ศูนย์ หนึ่ง ได้เลยนะคะคลิปนะคะลงทุกหกโมงเย็นของทุกวันนะคะคลิปนี้นะคะก็จบเพียงเท่านี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องนะคะขอบคุณมากค่ะ